สวัสดีครับท่านผู้ชมสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งเมษายนกูรูแดงให้มาแล้วเพื่อไม่เสียเวลายืดเยื้อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอ่ะเดี๋ยวไม่ทันใครอยากจะถูกหวยมาทางนี้ <laughs> อ่ะกูรูแดงนะครับให้มาแล้วนะครับทั้งบนและล่างเอามามัดรวมกันในคลิปเดียวไปเลยไปดูนะครับกูรูแดงในงวดวันที่หนึ่งเมษายน งวดวันที่หนึ่งเมษายนเด่นบนครับเด่นบนมีหกครับหกประกอบไปด้วยหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้าและหกเก้าไม่ต้องกลับนะครับแม่ไม่ต้องกลัวกลับแตกกูรูแดงบอกว่าไม่ต้องกลับเลยไปดูเด่นล่างกันบ้างครับ เด่นล่างคือเจ็ดและหนึ่งครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะเป็นแนวทางเด่นล่างประกอบไปด้วยเจ็ดและหนึ่งครับมีตัวไหนกันบ้างมีเจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดและเก้า เจ็ดไม่ต้องกลับอีกนะครับไม่ต้องกลับนะครับย้ำว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลัวตับแตกคือถูกก็ไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะไปบนและล่างไปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของกูรูแดงงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆใครชอบก็ลองตามดูนะครับใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับหรือใครคิดว่าเฮ้ยตัวเลขมันเยอะไปก็คัดเอาเฉพาะตัวที่เราชอบเราคิดว่าน่าจะมาในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับทั้ง YouTube และก็ทางเพจขอให้รวยๆเฮงๆถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ